เอ้าทุกคนตอนนี้จะไปติดตามชีวิตของพวกน้องเพอกับน้องเบี้ยวไปหาแนวน้ำกันทุกคนจะไปติดตามฮับซงมันเป็นเนืใดสีได้หรือบ่หรือว่าสีได้ลายหรือหน่อยยังบูงหูเนาะแต่ว่าพาพี่ๆน้องๆมารับชมน้ำกันทางเอฟซีมาเอฟซีเก่าเพื่ะได้ เขาเบิ้งมาแล้วก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ทีมงานของเขาในเด้อวูวธรรมศาสตร์ม้วนหลายทุกคนเลยแต่ยามนี้ย้ำว่นหลายแบบว่าคนมาลินมาเที่ยวนะทุกคนเนาะอีกยังบดนทุกคนประมาณอีสองเดือนหรือสามเดือนนี่แหละประมาณเดือนสามเดือนสี่บ้าตัวมวนหลายทุกคนเวลาเขาไปหากินตามนา ตามแกงหรือตามเซ่นเนาะตามแกงนี่กม็มมวนหลายทุกคนมาป้ามีลายชนิดลายอย่างที่เขาไปห้าอะไรได้เนาะบางทีเขาไปห้าไปซ้อนตอนแรกกลางคืนบางที่ป้ามีลายชนิดเลยทุกคนเลยก็เบิ่นบ่ะตืจะได้อะไอ้ ไปเจอเด้ออะไรเจอเด้อ hmm. ือใครน้าทุกคนคักข้าข้าข้ามีเป็นธรรมศาสตร์ทั้งคือสะพานขัวเลยทุกคนมีขัวสะพานหินเบว่าขัวยาวที่สุดเลยทุกคนแต่บอทอขัวแห่งนี้มันยาี่ยวทุกคนเลยเนาะบอทอสะพานไม้ไผ่นี่มันยาวป้าตัวเสบ้านมามาหากินทุกคนปูกกระห่าห้อยผู้ซ่อนกุ้งผู้ หาไข่นัมทุกคนเลยฟูควางแฮฟูหมวนหลายทุกคนเลยเดบ้าบ้าบ้านนี่เขาบำรุงชีวิตแบบนี้ทุกคนยามดูแลคนเขากะหาไปหาตามห้วยตามห้องทุกคนเดบ่าตามห้วยหน่อยห้วยใหญ่ไปเพิดแต่ว่ายามนี่เนาะไผัยเด็กหน่อยก็ลงแก่งไปหมดหากินทุกคนเลยมีปลาพร้อมเบิ้งดูปลาทุกทคนเลยไข่น้ำและมีปลาพร้อม ปลาตัวดีหน่อยทุกคนดูขยันขยันอ่ะอียังหยิบกินเลยคือได้หน่อยเลีปลาตุบุษามาลินแกงบ้าเอานี่เร็วทุกคนโอ้พระเจ้าควงแห่ทุกคนเลยเนาะแดดแห้งอีลีทุกคน มาเมื่อนี้มาที่สองทีมงานเฮ่ากับบวงคือเก่าทุกคนไปเลาะตามแก้งทุกคนเลยรรมสาสร์ม้อนลายทุกคนเลยโอนรรมสาสร์คักเลยมาเมื่อนี้มาเบิ้งพวกน้องน้องเขาเซาเพลอกับเซาเบียวมาหาแนวกันทุกคนว่าแนวยูเซมันเป็นจังใดแนวยูหวยมันเป็นจังใดทุกคน มันเป็นอ่าแบบสนิทได้หรือว่าซี่ได้เนาะไปติดตามรับชมกันเบิงว่าสิได้ลายหรือน้อยเนาะทุกคนไปสบายดีสาวเพอสวัสดีไปหายังบ่นี่ไปหาแนวบ่แนวหรอภาษาเฮาดิซะสังเสิร มีคือกันเนาะแต่ว่าแนวอยู่ตามเซยอยู่แกงเนาจะเป็นอะไรสีดำหรือสีขาวเนาะยังบูหัวจักตุกคนไปอันนี้เนาะเฮ้ยเดนนี่เนาะขอหาแนวเรต้องมีแบบว่าบ่มีสวิงเลย เนาะโอ้ทุกคนบ่วิ่งอยู่แล้วแบบนี้นะมันอยู่แบบนี้แหรอมันอยู่แบบนี้แหรอทุกคนแนวในอยู่ทุกคนเลยกลับมาสิได้บ่ โอ้แบบนี้เนาะเบิ่งดูโอ้แบบนี้เด้ทุกคนนี่นี่เห็นบ่ได้เฉยเนาะมันอยู่ติดตามก้อนหินเลยโอทุกคนว่าตทุกคนธรรมศาสตร์มอนหลายไมว่าธรรมศาสตร์แห่งนี้ไปย่ํา ยามนี้ย่ำมนทนลายแบบว่าคนมาลินมาเที่ยว,วทุกคนหอยย่ำเดือนสีเดือนสามเดือนสี่ทุกคนมาไล่หรือคนมาเที่ยวมามาลินแกงเนาะอ,อ๋อตัวคือเขาลินปูนอยู่ลุ่มุูนเด้อทุกคนเนาะอยู่ลุ่มปูนแหละ <c oughs> จัดไปเห็นงานเฮา ได้บ่โอ้เบิ่งดูนี่แหะทุกคนเอนวาแนวทุกคนนี่เห็นบ่แนวเลยนี่อตบักใหญ่เลยทุกคนโอ้เห็นบ่้อแบบนี้บ่ต้องเอาสวิงเลยเข้ามาใส่เขาบ่ต้องใส่สเลยทุกคนเลยคน าก็หาแนวทุลยโอ้แลนี่ล้วก็ห้าแนวทุกคนแนวอ่ะยูเซ่ตามแกงทุกคนเป็นยังโอ้โบแมนทุกคนโบนโบนโนซาเฟอทางนั้นทุกคน โอ้เห็นบ่ชารัจไล่ดีทุกคนเลยจับเอ,าจ,บเอา,เาจับเอาปั้นก็จับเอาแย่งเนาะโอ้โหโอ้โ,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 โรโอมาชาร,ร์มมอนลลยทุกคนเดยคนบาวซิระวงทางนั้น Hả? bỏ đông cái gì hạ cái cạnh nó sẽ đẩy nếu con bước cười phê hạ nèo vậy sẽ hay đây nè, sẽ bỏ đầy ra thôn này đây vào เนี่ยเป็นไงต้นล้นกีนลำเห็นมาสัพเอเห็นลายบ่บ่ลายเด่นหน่อยเนาะ ้นี่เดี๋ยวทุกคนเดีเขาห้าแนวตามหัวมีตัวแมนตามเสตตามแกงเป็นนี่ทุกคนต่อห้าแบบว่ามันติดอยู่ในหินนอนอยู่ตามตามหินมันจับอยู่ตามหินแล้วก็มาจับเอาจับเอาเปนี่แหละทุกคนเนี่บาดงได้เหรอทุกคนดิ đế to 1 ờ tụt

มันไดทุกคนดบบนี้แล้วเกาหาตาลำบากเลยทุกคนแต่ว่าคันท่าเข้าห้าบบได้ก็บบได้กินทุกคนเพราะว่าบบได้เอายางมาเนาะเวลามันไปตามน้ำเวาลาน้ำเอาไปแล,ล้วเร็วทุกคนบบได้ ได้ทุกคนดูได้เหรอเห็นบ่ไล่ไล่เนาะมองดูปลาตัวไล่ลีทุกคนเห็นบ่แลบนี้ได้ไล่อยลี คนเห็นบ่ตามที่บอนที่เขาดินยินแบบนี้แลต้วงเลยเห็นบอกร่างมาจากแข่งไดแข่งไดงำมาลินอยู่บนหุ้มมาไมมตนไม่ให้ตัวนี้คนเดคยวเที่ยวตัินบนี้หละคนคือแบบพันธากมนูหลายตัวคนเลยคนเห็นบอ ้างกันเออสุดละฮะนี่แนวทุกคนตกหักไปเลยกินดิบได้่อไ<า>ด้เนาะกินดิบได้เนาะไดแชร์แชร์แชร์ทุกคนมันเห็ดสีอ่ะคมคมเข้มเข้มหน่อยหนึง่งมันมัน่น เอาหมดเอาไปไปไปเอางะเอาจับดูจับดูอะอีหยังนี่มันสี <laughs> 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 นั่นนั่นทุกคนอ๋อตัวตะปูตัดมอนไล มันคือจุดนี้แล้วทุกคนที่เคยเข้ามาเล่นสงการเนาะยามเราดูแดงตอนนี้น้ากันยามแบบแบบมันไหลดีทุกคนเลยเนาะแต่ว่าเขาเหิบ่าได้เขาเล่นมาได้แต่ว่าเขาพันยนาะเอาทุกคนตอนนี้ก็กลับเลยเนาะ <c oughs> พวกน้องๆก็นกาเอา่นวะแสนำไหล เป็นเกือบสองสัปโมงสามสัปโมงคนเลยทุกคนเลยหนาวหลายสาวเผอว่าหนาวทนบ่ได้ได้หลายบ่ชัปเปอร์ได้หลายบ่ได้หลายได้น้อยได้น้อยเดียวเบิ่งดู บาดตึกคนได้ไล่เติมเนาะอีกินบ่อิ่มอิ่มเนาะไปกลับเฮาบัดนี้ไปได้หน่อยเรัหน่วยหลายเนาะได้หน่วยหลายกะหนาวาวพร้อมสลั่วยเนากดเอาถ้าเขาบ่เอาเด้เขาบ่เอาอดได้่สมตว่ามีว่าังไทยสิไปเยี่ยมาเจ้านี่จสิพาไปบ่เอ่ะ พาไปได้เนาะอ๋อคุณนุงคุณเทาก็ได้สี่สิบห้าสิบปีก็พาไปได้ไยุดหนึ่งยุจุดท่องเที่ยวอยู่ในบ้านจ้ะเนาะอาภูมิภาคัางไทยคนไทยอยากไปเที่ยวเสริมมาเที่ยวใดเนาะสาฟเฟิร์กาสิญี่ปีตอนห้าทุ่คดูบรรยากาศเลยเอาคลิปนี้พระวงกอจะได้ฟิดไปทันทีก่อนตุวทิ้งหน้ากากมาคบณาบอกกันใหม่ที่มีข้อกลังวบ๊ายบาย นี่คือบรรยากาศเด้อทุกคนเ้อคือบรรยากาศอยู่ที่มเมืองนอกแกงละลองอยู่ที่บ้านแกงอะลองทุกคนคือบรรยากาศย้ำแรงๆแบบนี้ทุกคนเลยมีคนมาทอมาเที่ยวเอือบานมีบ้านอื่นบ้านเฮาก็มาเที่ยววะบ้านเฮาสุบวาบ้านเองเนาะเข้ามาเทียววเเาาเท่ยวตลอดนี่คือบรรยากาศย้ำแรงๆทุกคนเลยอันนี้คือขวาาาัวสะพานไม้ไผ่ที่ยาวที่สุดอยู่ในประเทศลาวทุกคน <c oughs> จุดเดียวจุดนี้ฟังมึงนี่ก็